เมื่อเดือนก่อนมีรายงานเข้ามาค่ะว่าแนวป่าไม้ตามเขตชายแดนไทยและกัมพูชามีผู้เข้ามาลักลอบตัดอย่างผิดกฎหมายมากถึง สามสิบ จุดด้วยกัน เป็นที่น่าสงสัยนะคะว่ามีเจ้าหน้าที่หน่วยไหนหรือไม่ที่รู้เห็นและเปิดทางให้เขาเข้ามาลักลอบกระทำผิดในพื้นที่นี้ได้ งานนี้หัวหน้าชัยวัฒน์ลิ้มลิขิตอักษรตัดสินใจลงพื้นที่สืบเชิงลึกเพื่อหาคำตอบด้วยตัวเองแต่ระหว่างทางเขากลับถูกหมายหัว
เป็นเส้นทางเดินเก่า เส้นนี้ก็เจาะแล้วก็เลยมาเจอน้ำ
เคียนทอง โอ้
ป่าชายแดนถูกลักลอบตัดมากถึงกว่า
เป็นร้อยครับเนี่ย
สามสิบ จุด ใครเหิมเกริมกล้าทำแบบนี้ เหตุเกิดในพื้นที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยศาลา ห้วยทับทัน และพนมดงรัก ในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษและจังหวัดสุรินทร์ เจ้าหน้าที่อุทยานลาดตระเวนและตรวจพบมีการลักลอบทำไม้ ล่าสัตว์ป่า และก่อนหน้านี้ก็มีการปะทะกับกลุ่มผู้ลักลอบอย่างต่อเนื่อง การปกป้องผืนป่าตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาไม่ง่าย
เคสเก่าที่ปะทะ
ปัญหาที่ผู้พิทักษ์ป่าต้องเจอถูกเล่าร้อยเรียงโดยชายที่ชื่อชัยวัฒน์ลิ้มลิขิตอักษร ผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ เก้า กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช
ทีนี้ปัญหาระหว่างประเทศเนี่ยมันก็มีพรมแดนอยู่พรมแดนของฝั่งของสำนักบริหารอนุรักษ์ที่เก้าเนี่ย มีปัญหาคือ ยังไม่ได้ปรับปรำแนวเขต พอไม่ปรับปรำแนวเขตก็มีการเดินลาดตระเวนบางช่วงบางตอนเราไม่สามารถจะเดินได้ หมายความว่าเขตความมั่นคงในงานของความมั่นคงไม่ว่าจะเป็น กองกำลัง สุรนารี ที่เขาคุมพรมแดนเนี่ย เขาก็อาจจะให้เหตุผลหรือว่าเขา อาจจะระวังให้เราเพราะว่ามันการเดินเนี่ยมันสุ่มเสี่ยงต่อการที่จะข้ามไปประเทศเขาสองก็คือในส่วนนั้นมีกับระเบิดเยอะ
แนวเขตผืนป่าของไทย เจ้าหน้าที่ไทยรับผิดชอบ แนวเขตผืนป่ากัมพูชา ก็เป็นหน้าที่ของฝั่งประเทศเพื่อนบ้าน แต่เมื่อถึงคราวต้องลาดตระเวน กลับพบว่าผู้พิทักษ์ป่าของไทย ต้องเจอกับภัยคุกคาม
เราเจอมากกว่าฝั่งนี้ หมายความว่าฝั่งนู้นเนี่ย สองสามร้อยกิโลเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยทับทันเนี่ยร้อยยี่สิบกิโลมาจนถึงห้วยศาลามาต่อถึงพนมดงรักมาจนถึง เขาวิหารเนี่ยมันตกแล้วประมาณ สามสี่ร้อยกิโล สามสี่ร้อยกิโลเนี่ยขึ้นได้หมดเลย ขึ้นได้ทุกช่องทุกทุก ทุกเมตร นะครับทุกเมตรเลย แล้วก็เขาขึ้นได้หมด ลักษณะเขาขึ้นมาเนี่ยหมายถึงว่าฝั่งนู้นของเรามันจะเป็นภู ของเขาเป็นที่ต่ำลงไปหน่อย เขาเข้ามาใช้ประโยชน์แต่ฝั่งเขาเรามองจากฝั่งเราไปเนี่ยค่อนข้างจะป่าไม่มีละ สัตว์ป่าบางชนิดก็ข้ามอยู่ฝั่งเราหมด ก็เราเหลือแต่ป่าแต่สุดท้ายเนี่ยตอนนี้มันก็มีปัญหาคือ เขาเข้ามาได้ตลอด ฝั่งนู้นเขาก็ จะพูดอยู่เสมอว่าที่เขาเข้ามาเนี่ยคือของเขา นะครับ ไอการที่ไม่ปักปำแนวเขตเราก็มีการเดินลาดตระเวนอยู่แล้วเราก็เดินลาดตระเวนตามพระราชกฤษฎีกาของอุทยานเขตรักษาสัตว์ป่า ตามพรบแล้วทางทางกรมอุทยานเนี่ย สัตว์ป่าและพันธุ์พืชได้ดูแลเนี่ยเราก็ดูแลตามนั้น ทีนี้การเดินเราก็เดินตามตะเข็บตามตามพิกัด
ยิ่งลาดตระเวนเข้มงวด ยิ่งเหมือนท้าทายให้อีกฝ่ายลักลอบเข้ามาตัดไม้ หรือเป็นเพราะป่าไม้ฝั่งไทยเป็นขุมทรัพย์อันหอมหวน
เราเดินทั้งแผนบิน เราบินแต่ละครั้งเนี่ยเวลาเราบินเนี่ยเราก็พยายามที่จะให้เฉี่ยวแนวเขตมากที่สุดแต่ก็ยากเพราะว่า ทางความมั่นคงเขาจะพยายามไม่ให้บินเฉียดแต่ว่าขณะไม่บินเฉียดเราก็จะเจอตำแหน่งของการตัดไม้อยู่ในป่าตามแนวชายแดน หลังจากนั้นก็ชี้เป้าหมายชี้เป้าหมายชี้เป้าหมายเราก็ลงตรวจการเดินลาดตระเวนก็ลงจากพิกัดไปเราพบก็มีการจับกุมจับกุมได้ทุกครั้ง
วันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เจ้าหน้าที่ชุดสมาร์ทพาโทร่วมกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคง หน่วยเฉพาะกิจที่ สาม กองกำลังสุรนารี ร่วมกันออกตรวจลาดตระเวนจนไปถึงบริเวณแนวชายแดนช่องตามี ที่นี่พบการกระทำผิด
คือตอนที่เราเข้าไปเนี่ยเราก็ขอกำลังจาก ชุด สกสาม เข้าไปร่วมก็ไป ตอนเข้าไปก็ไปเจอผู้เจอกองกำลังนะครับเขาตัดไม้ก็ยิงปะทะกัน
ขณะเข้าจับแก๊งทำไม้ตะเคียน เกิดเสียงปืนดังสนั่นกลางป่าห้วยศาลา เจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงโดนยิง
ฝ่ายเราก็ ดีไม่ไม่เสียชีวิตเพราะว่ายิงเข้าข้างหลังก็ทะลุ ทะลุหลังทะลุแบบทะลุด้านหลังนะเฉี่ยวออกไป
เหตุปะทะครั้งนี้จับผู้ต้องหาได้หนึ่งราย
เราจับชายหนึ่งคนได้แต่ครั้งแรกเขาไม่บอกว่าเขาเป็นทหาร เรายึดปืนอากา เอ เค สี่เจ็ด ได้หนึ่งกระบอกแล้วก็เครื่องเลื่อยพร้อมกับไม้จำนวนไม้หนึ่งจำนวนหนึ่ง
เจ้าหน้าที่อุทยานพยายามที่จะหาตัวใครที่เป็นคนเปิดทางทำให้เกิดความเสียหายต่อทรัพยากรไทยขนาดนี้ เมื่อมีคนเปิดทาง ผู้พิทักษ์ป่าในพื้นที่นี้ก็ต้องต่อสู้กับภัยคุกคาม ในระดับที่ต้องแขวนชีวิตอยู่บนความเสี่ยง
ก็เราก็ขยายผลแล้วเราคิดว่าเราโดนเราโดนมาตลอดอยู่แล้วเราจะทำยังไง ก็ถือว่า ถือว่าโชคดีแล้วจับมือชุดนี้ได้มาเพราะว่า ขณะเดียวกันเนี่ยตอนนี้ ชกสามเนี่ยเป็นกองกำลังของหน่วยความมั่นคงของของ <coughs> แม่ทัพภาคที่สอง <coughs> ก็เปลี่ยนกำลังมา <coughs> เปลี่ยนกำลังมาเป็นเป็นชุดใหม่นะครับชุดใหม่ก็ ก็ค่อนข้างจะเจรจากับเราค่อนข้างจะรู้เรื่องมีการเดินลาดตระเวนร่วมกัน
ตัวนี้จะเป็นระเบิดสังหารบุคคลแบบสะเก็ดระเบิดนะครับ
แก้ปัญหาหนึ่ง สอง สี่จะแก้ยังไง ในระดับเราแก้ได้ไหมระดับสูงกว่านี้ต้องแก้ถึงไหนแล้วใครเป็นคนแก้แล้วต้นสายปลายเหตุคือใครไม้ชุดนี้ลงไปใครและใครเป็นคนทำและใครเป็นคนรู้เห็นแล้วสุดท้ายเนี่ยมันมันมันจะต้องถูกตัดอีกไหม นะครับมันเป็นการ มันมีความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเกิดขึ้นด้วยก็เนี่ยครับเราถึงได้เดินจุดที่มันเป็นรูปกอไก่
หลังเกิดเหตุปะทะ สิบแปด วัน นายชัยวัฒน์ลงพื้นที่ตรวจสอบการลักลอบตัดไม้ แต่การลงพื้นที่ครั้งนี้ของเขา ชีวิตเขากำลังแขวนอยู่บนเส้นด้ายเช่นกัน
เราเราก็อยู่
มีรายงานจากฝั่งเพื่อนบ้าน ปล่อยข่าวมายังเจ้าหน้าที่ไทยว่าอีกฝ่ายจะจับตัวนายชัยวัฒน์ เพื่อแลกกับตัวทหารที่ถูกจับกุม
ก่อนที่เราจะไปเจอเขาเมื่อวานนี้เราประชุมกัน ทุกฝ่ายประชุมกันก็ประมาณการว่า มันสุ่มเสี่ยงมันอันตรายแต่กรณีนี้คือเราจับ ทหารหนึ่งคนมาแล้วพร้อมปืนอากาศ เขาจะขอเราคืนมา สามสี่ รอบแล้ว แต่ว่าเราดำเนินคดีและส่งดำเนินคดีตามกระบวนการยุติธรรม แต่เขาก็สุ่มเสี่ยงเขาก็แจ้งมาว่าจะมีโอกาสที่จะจับตัวผมเพื่อจะแลกกับ ทหารคนที่ที่เราจับมา
ปฏิบัติการปิดรอยรั่วป่าห้วยศาลามาถึงจุดที่ต้องเลือก ระหว่างชีวิต กับหน้าที่ปกป้องผืนป่าอันยิ่งใหญ่ งานนี้หัวหน้าชัยวัฒน์ต้องตัดสินใจ ติดตามการตัดสินใจของหัวหน้าชัยวัฒน์ได้ในแฟ้มคดีอีจันตอนต่อไป วันพฤหัสบดีเวลา สองทุ่มตรง ทางช่อง YouTube อีจัน และเพจ Facebook อีจันค่ะ